มาก่อนได้ก่อน ลงเยอะได้เยอะ ลงน้อยได้น้อย ไม่ลงไม่ได้เลย
ไม่ลง พยายามลง
ดูกระดาน
โอ้
ลองก่อน
ยังขึ้นมาแบ่งร้อยเจ
เรื่องโดดเราก็เรียนได้ดอกเรียนได้มันเสียเงิน เรียนน้อยมันจึงสิได้
อืม
แกก็ลงแบงค์ร้อยเดี๋ยวแกก็ยักแบงค์พันคือเก่าล่ะ
ลงหน่อยได้หน่อยเด้สิบอกให้
อ่ะลองนั่ง
หกสี่สาม
เจ๊ขอตัวหนีบนะ
อืม ไปคนละอยู่
คนละหยุมสองหยุม
อืม
อืม
น่ะหกสี่สาม
อ่าน
ว้าย
ตายบ่
ดีแล้วลงหน่อย ขัดลงหลายเลย
โอ้
เอ้ย
ลงหลายเรียบร้อยแล้วข่อย
กำลังคิดหาว่ายังอยู่
ลงหลายเรียบร้อยเลย
เรียนน้อยๆนี่แหละจังสิได้เงิน
เอา
มันก็ไม่น้อยเด้ หมดสิบไป
หมื่นเดียว
ห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ได้ได้
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เต็งสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามสี่
ช่วงเขาถือหวย ช่วงอายุ
สิบห้า
สี่สิบห้า เออคักถือดีหวย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ถือดีดิ ฟันนอนก็ไปกับฟัน
อันนี้
เก้าสิบไป
โดน
ไอ้ตอนตอนท้องไอ้ลูกชายคนโตน่ะ โอ้ย ถูกจนไม่รู้ว่าถูกจนเจ้าโกงอะ
ไปอยู่ของไผเอาซะแม่โอเค
อันไหนล่ะ
โอเต็งสี่ หกสี่ ยังไม่นี่สี่เลย
อืมยามบัดนี้
หกสี่สอง ยามตัวมันได้เงิน หนึ่งสอง
เขย่าให้เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ
ใครมาจากไหนบ้าง นี่เอาไปเต็งหกอยู่หกสูง
อืม
กับนี่นำ
อืม อ่ะเปิด
หาสองนำ
อืม
หาสองผมบ่
อืม
อืม
นั่น
สี่ห้าหก
นั่น
เออ บอ
ได้แต่เต็งห้าก็
นี่วะ
อืม
นี่วะ
อืม
ไป
สี่แล้ว
สิขาน้ำรถมันย่างเอาก็เร็วกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ย่างมา
บ่รถมันแล่นซา
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวย่างมา โดยเบิดน้ำมันมาสำหรับ
ผู้เฒ่าครับ
สี่
พ่อใหญ่นี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม รถมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปทำไม เต็งหาจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ยถูกซ้ำนี้แหละโอ้เหลือตัวเจ้าของ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบไป
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้า
นั่งหยิบเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
ลงหน่อยๆยากเยอะๆ
แม่นอยู่บ่
โอ้พากันลงแม่นใช่ปะ
มีแต่เจ๊แล้วแม่นอ่ะ
แม่นจะสั่น
เดี๋ยวได้เงินเต็มหมดเลย
ได้แล้วเนาะสามตา สองเปิด
ได้สามตาสองเปิด
<laughs> สองเปิดเลยสอง
จ้างว่าอีกตาหนึ่งไปอยู่ใส่
นี่แหละตาหนึ่งกัน เต๊กเต๊กเต๊กเต็งหกว่ะ ยามยาม
คือดับ
หยุดน้ำอยู่แล้วน่ะ
อืม ยีหมดจะประมาณ
อืม มันตัก
ดู ตัดตัดไปเลยนะ
ตัดแล้วเปิดไม่ถูกกันไหม
บอ
เรามีต่ำมาเนาะ
หกสี่สอง ตกกันไว้สิได้ได้นี่ได้เนี่ย หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้เต็งหกใส่หกสูง
อืมอ่ะ เบิ่งเฉลย
ไปจะได้บ่มือมันสิลื่นถ้าจับถ้วยก็สิบ่ไป
เอ้
นาน
ยห้าสองเต็ง
อืม
ห้าสี่สอง
ห้า เราอ่านห้าสามสอง
เรียนไฮโล
หกสูงกูก็เลยเรียบร้อย
ห้าสองจ่ายแค่หกใบเด้อ
อ้าว
ตรงกันนั่น
เอาจักใบ
ไม่เป็นไรลงทีหลัง
สี่บ่ ห้าใบบ่เอาใบหนึ่งก็ได้
ห้า
คนละครึ่ง
เออ
คนละครึ่ง
บ่ได้เบิ่ง
คนละครึ่งเอา
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถ้าถ้ามันไม่ออกห้าสองนี้เจ้าจะกินหมดหรือเจ้าจะกินคนละครึ่ง
หมดเรียบเอาสิ
อืม
กินเกลี้ยงกับ
อันนี้อะไร
เต็งสี่
หนึ่งสองสามเต็งห้า
เต็งห้า
เอาไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้เขาเต็งหกเนาะ
เงียน
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เออ
อันนี้ของของพัน
สิบสอง สามสี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เจ้าก็จอบอยู่ว่ามันออก
สามสิบสี่สิบห้า
บอกหาซองกูสิกินสองทางว่ะ
กินเกลี้ยงแล้ว ขันหกเอียวคือกันให้ได้แค่หกใบ คันเกินก็กินเกลี้ยง คันถือกระจายหกใบตามกติกา
มันต่ำแล้วมันก็เลยบอก
อาเบิ่ง
มาบาททีนี่
เพราะฉะนั้นห้ามลงเกิน
เตือนแล้วนะแบบนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เนี่ยคันแบงค์ร้อยเกินได้อยู่
ไม่เกินหรอกก็ใส่ไปแค่ห้าใบ
อืม หกใบก็เกินได้อยู่แบงค์ร้อยสองสามใบสี่ใบ ถ้าคันเป็นแบงค์พันเกินบ่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า เต็งหกเต็งห้ามาเต็งต่ำ หกเอี่ยวห้าสองเอาทั้งหมดอะเดี๋ยวนี้ ไปนี่มาเบิดนี่ เอามาใส่สองต่ำกับเอี่ยวต่ำ
เหลือได้สามอันนี่เห็นบ่
อืมได้สามอัน
อืม
ตัวเต็งมาเต็งต่ำ
อืมอ่ะมึง
เปิดในคนสวยอย่าเป็นเตือนเด้อ เป็นไม่ได้เลย สองต่ำกับเอี่ยวต่ำ ตายกู
เดี๋ยว
ตายอีดี
หก
อืม
หกหกสี่
ไม่ถูกเลย
หกสี่เต็งหก
หกสี่เต็งหก
หกสี่ห้าใบเต็งหกสิบใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่
เปิดเอาแต่ของเจ้าของตัวนี้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อาเจ๊
หกสี่จักใบ
ห้าใบ
ห้าใบ
เปิดเอาแต่ของเจ้าของตัว
เปิดแล้วตัวเองตัวเอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
อะไรนะมาซะ
เก้าสิบ ห้าใบ สามหมื่น เต็งหกสิบใบป่ะ
หกสี่ห้าใบ
หนึ่งสอง อันนั้นอีหยัง
สิบใบหกสุอันอันเต็งหก
เต็งหก
สองดอกถูกแล้ว
สองดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แมน
หนึ่งสองสามสี่ สี่ใบเป็นป่ะ
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คือเข้าใจยากนะ
อ่ะฟัง
คือปึกตายนะเดี๋ยวว่า
ถึกใจมันเถอะ
เออท่านใจเพราะว่าอีสานปึก มาปุ๊บลืมปับเลย มา เอาเอาขยะถิ่มใส่รถมาเอาเกลือลูกไปถิ่ม ทางขยะยังไปไปเลย เอาทางขยะปอนไปเฉยเกือบลูกจะถิ่มทางขยะ
บ่เข้าใจเว้าอิหยัง
เบาอียังเบาว่าจะเอารองเท้าลูกไปถิ่ม
อืม
เอาทางขยะเอาถุงขยะถิ่มไปด้วย
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
อืมเดี๋ยวไป วันนี้ไปใส่อยู่กับโฮมนี่ กันไว้ก่อน อืม
มันบ่พอเต็มเครื่องซะ
ยังอยู่บ่นี่
เรียบร้อย
อืม นี่หกสี่สามเหลือหกสี่สามมาหกสี่สองเหลือหกสี่สองเอามาใส่ห้าสี่สอง
อืมหกสี่สาม
นี่นี่น้ำนี่
หกสี่สามหกสี่สองแล้วก็ใส่หาสี่สอง
อืม
สามมาเลยบ่
โอเค
อืม
สามคัน
เอาทำไม
อืม
ทำไมกว่าอันนี้มือแปรเดี๋ยวเตือน
เปิด
บ่ได้กลัวบ่ถึงอ่ะ
มือแปรเตือน
นับนับเบิ่งเด้อว่ามันสิออกอิหยังแหน่ จื่อเอาเด้อไป
จือยัง
สามสามสี่
สี่สาม
เต็งต่ำคือสามต่ำ
บ่ถูกจักอันเด้อหกสี่สอง
เรื่องหกที่สามมาเลย
หก
หกสี่สามถึงสาวไป
หกสี่สองหกสี่สามห้าสี่สองแม่นบ่
อืม อืม
ถูกแต่ต่ำ
ไม่สามต่ำแล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบ
สาม ห้าใบ
เอาไป
ว้า
แค่นั้นนะ
เต็งต่ำเราไง
เออก็เต็งตามไปอย่างละสิบใบ
เต็งต่ำดิ ย่างละสิบใบ สิบใบแรกเอาไปก่อนหนึ่งเต็งสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบพอดีเลย
เอาไปเลยนี่ เต็งต่ำ เอาไป อันนี้จักใบหาใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าใบ
หาใบก็เป็นสาวพอดีพอเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
บุรษาบาท เอาไปเลย
เท็กซี่ ที่เหลือกิน
กินไป กินได้ก็กินไป ขนาดแท่งไปด้วยเล่น
เนาะเจ้าของแทงไปร้อยแต่แยกแบงค์พัน
ได้ยังไง
อืม
ถ้าเกิดว่าแท่งเป็นพันสิบได้สำเร็จ ขึ้นราคาก่อน มันอยู่แต่กับนี่มันไปใส่ สามสี่ห้า
อืม สิบสี่ใบ
สิบสี่ใบเด้ หกสี่สาม หกสองห้าสองไปใส่หกสูงไปเลย
เนี่ย
โอเค
เจ๊หกสูง
ไปเลยนะ
อืม
อื
หกสอง
หกสองเอียว
ม ตามมันนึงคือบอกว่ะเนาะ เต็งต่ำสองเอียวต่ำ
หกสองห้าใบ
ห้าใบ
อืม
ห้าหกสองหกสอง
อันนี้เต็งหกใคร
โอเค
กินได้
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
สบายใจ
สองเอียว
เก้าสิบ
เจ๊เจี๊ยะเจ๊เจี๊ยะ
สองสามสี่ห้าหก
เจ๊เจี๊ยะ
สบายใจสั่นจะมือวะ
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหกใบมันบ่
ห้า
อืมไปไป มันบักจ่ายแบบนี้ ได้ได้แบ่งร้อยอีสัน แบ่งห้าร้อยนะเอามาเบิดนะ
นั่นแหละเจ๊
กันมา บ่มีนะสองสามสี่นี่เนาะ
บ่มีหรอก
บ่มีเนาะมันก็เป็นหกสี่นี่คันนี้
หกสามเอียวมันจะ
อืม หกสี่ หกสี่เอี่ยวกันไปก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอาเอาเต็งหามาเต็งสี่เนี่ย หกเอี่ยวมีจักใบ
ห้าใบ
ฮะ
ห้าใบ
อืม
ลงอยู่
ใส่หกสองก็ได้ป่ะ
พี่หกสอง
ใส่ห้าเอี่ยวก็ได้ป่ะบ่ได้ใส่หกเอี่ยวไปพอละ
อ่ะเบิ้งเฉลย
ห้าสี่
ห้าสี่สี่
เอ้ย
ห้าสี่สี่
ขนาดห้าสี่เหรอ
โอ
อืม้
ย
เนี่ยบอกบริจาคกับบ่เสียเงิน
อืม
จากจะเสีย
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไป
นู้ตัวหนึ่งเอาตัวนั้นตัวนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ปูมาแล้ว
เอาไปไหมน่ะถึงซี่น่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
เจียไปอันเดียวเจได้ดอก ถึงหาเพื่อนยี่สิบบาท เออนั่นน่ะเจเจได้ดอกมัน
เอาเนี่ยคืนมา ไม่ต้องคิดมากเอานี่คืนมาเอาไปหนึ่งเดียวพอ
คิดอยู่ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาสองใบ โทษนะคะ แล้วก็กลัวเนี่ยมีสามสี่ห้า สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงหกมาพี่ นี่ขาดไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองหนึ่งสองสี่ห้า สิบห้าใบอันนี้สิบ
หนึ่งสอง
สิบสามใบ
หนึ่งสอง สาม สี่ใส่ห้าสี่สอง
ช่วยหาสี่สอง
ถ้าเหลือก็ใส่สามสี่ห้า
ตอนนี้ได้สามสี่ห้าโอเค เปิดสองสองเอียวตานี่
จะจะเอาเกี้ยงไปนั้นเลย
แม่น
มียกสองสี่เอียว
หกสามสอง
นั่น
เรียบร้อยเสียติ่งหก
เต็งหกสาม กระเต็งหก
อือ
หาใบเดอร์หกสาม กิน
จับ
กินเกียกินเกียกินเกีย
เสียปั๊บ
กินเกียก็กินกินเกียเฮงเฮง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเต็งหก
ไฮโลสอกินเกลี้ยงบันเทิงศิลป์พัฒนาเดี๋ยว
จะเป็นไฮโลรอดไปไม่โดนเสียหกสูง
เวลาเธอได้กิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หกสามห้าใบ
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรียบร้อย
อ่ะฟัง
ฟังอยู่ให้ได้ออกอยู่หูอืออยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ต้องบอกเนาะ แต่ว่าสิถือตัวนี้ หกสอง หกสองมีสี่ใบ เป็นราคาต่อ ห้าสอง ห้าสี่สอง บ่
โอ
เรียบร้อย
สามเอียว
้เห็นปะ ออกตามตูดมันตลอดเลย
กินกินกินเจี๊ยะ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 
ตอนที่แล้วออกแล้ว ตาหนักเขาจะลงหาสี่สอง
นี่แหละเขาเรียกว่าลูกไฮโลสอบันเทิงศิลป์กินเกลี้ยง
กูจะเกี่ยงโพดเหรอเจ๊
นั่งทาสักก่อนเด้อใส่กระเป๋าก่อนจักหน่อย
เป็นไป